ตัด สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสาม วันนี้มาเจอครูเตยในกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยค่านิยมไทยนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูเตยก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสนุกๆ ให้เด็กๆหยิบใบงานอันนี้ขึ้นมานะคะ มีใบงานอันนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีและตัดตามรอยปะนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้อุปกรณ์ของเราก็มี หนึ่ง ใบงาน สอง กาว สาม กรรไกร แล้วก็สี่ สีไม้นะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ เรามาระบายสีก่อนนะคะ เด็กๆ ระบายสีนะคะ นักเรียนคะ ระบายสีเสร็จหรือยังคะ อ่า ระบายสีเหมือนครูเตยหรือยัง เมื่อระบายสีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆตัดนะคะ ลูก ตัดตามรอยรอบวงกลมแบบนี้นะคะ ลูก ตัดเองนะคะ ให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในขณะที่หนูใช้กรรไกรนะคะ ลูก ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ลูก อ่า ตัดวงกลม ให้ออกมาเป็นวงกลมนะคะ ลูก ตัด เมื่อเด็กๆตัดแบบนี้แล้วนะคะ อ่า ให้เด็กๆเห็นรอยปะตรงนี้ไหมคะ ให้เด็กๆตัดอย่างนี้นะคะ ลูก ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดตามรอยปะให้ชนกับกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางตรงนี้นะคะ เด็กๆนี่ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อตัดแล้วให้เด็กๆพับเข้านะคะ พับเข้าแบบนี้นะคะ เด็กๆ พับออกก็ได้ อ่ะ พับอย่างนี้นะคะลูก พับอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วให้เด็กๆพับอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆจะได้แบบครูเตยแบบนี้นะคะ เด็กๆจะได้แบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วให้เด็กๆคลี่ออกนะคะ เด็กๆ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ พับอย่างนี้นะคะ ลูก พับ นี่นะคะ ลูก อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะลูก อย่างนี้นะคะ ลูก หนูก็จะได้ pop-up เป็น pop-up แล้วค่ะ เด็กๆ ได้เป็น pop-up แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเด็กได้อย่างนี้แล้ว พับได้อย่างนี้แล้ว ให้เด็กๆกาว เอากาวมาทานะคะ เอากาวทานะคะ เด็กๆ ทาตรงนี้ เมื่อทาเสร็จ ให้เด็กๆก็ติดลงไปนะคะลูกติดลงไปเลย นี้นะคะเด็กๆสามารถวางอย่างนี้ได้นะคะเสร็จแล้ว อันนี้นะคะให้เด็กๆทำในขณะที่เด็กๆทำนะคะให้เด็กๆถ่ายคลิปขณะที่ทำนะคะแล้วส่งมาหาครูเตยนะคะอันนี้ครูเตยจะวัดพัฒนาการกล้ามมือกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆนะคะว่าเด็กๆตัดวงกลมได้ไหมและเด็กๆสามารถพับเข้ามาได้หรือเปล่านะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปส่งเข้ามาหาครูเตยนะคะ แล้วเจอกับครูเตยในหน่วยหน้านะคะคลิปข้างหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย